สภาพยังเอาขุนโจรผม
ที่ได้เป็นดารา
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง
เรียบร้อยไปต้ม โอ้ยตัวเปล่าๆอ่ะ
วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แม่ไปเลย
วันพฤหัสบดีพี่น้อง เข้าครัวเมียนเดิมครับ หลังจาก
อันนี้ของเจ
ทำการทำงานเรียบร้อยพี่น้อง
ส่วนมากก็มีภาษาของเนี่ยเพราะว่า
เบื้องต้นครับเรามาดู
มืออาชีพ
หม้อหุงข้าวเตรียมพร้อมนะครับ แทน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  สวัสดีครับแม่ครัว
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้กำลังตำป่นอ๋อไม่ใช่ครับตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เนาะ
กำลังป่นปลาหมึกอยู่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ป่นปลาหมึก
โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดแสดงว่ามีเมนูอาหารทะเลใช่ไหมครับ
มีครับมีครับต้องเชื่อคิตตี้นะ
อ๋อ
ดูครกขนมครกคิตตี้เลยต้องเชื่อคิตตี้
ครับ อ้าวนี่ไง อ๋อนี่อ่ะที่ ปลาหมึกสดๆครับจากพี่เนตรนำทางนะครับ มามาพี่น้องมา รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกัน แล้วบอกว่าต้มยำปลาเก๋าเสร็จแล้วเหรอ เนี่ยเปิดด้วย โอ้โห ว้าว
ดูแค่สีก็รู้เลยว่าต้องโรยนี้
อือ
ดูปลาดิ
ครับ
นี่ขนาดต้มแล้วเนื้อยังเด้งเลยปลาที่ดูแล้วกัน
นะสด สดจ๋าไปรษณีย์จีไม่ใช่สดจีไปรษณีย์จ๋า <laughs> ครับ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ
ย่าง
อันนี้ ทำอะไรครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับย่างหอยครับย่างหอย
โอ้
หอยตัวเริ่มเลย
หอยแมงภู่ครับ
กำลังหวานหวานเลยแหละ
ว้าว อือหือ ไซส์ใหญ่ครับวันนี้หอยหอยแมงภู่ไซส์ใหญ่
ชิมดูแล้วหวานเลย
แล้วก็มาทางด้านนี้ครับเอ้าไหนบอกต้มสวัสดีครับ พี่ดิว สุดรอ ไหนบอกต้มยำแล้ว
พ่อค้าจะมีดบาดมือ
อันนี้เอาไว้ลวกจิ้ม แล่เนื้อไว้ลวกจิ้ม
อ๋ออีกตัวไว้ลวกจิ้มเหรอ
ใช่เดี๋ยวหัวไว้ต้มเผือก
นี่ทำตัวเดียว
อ๋อครับ
ตัวใหญ่มากเลยตัวสองโลน่ะ
อืม ปลาเก๋า
เห็นสภาพตอนยังไม่ได้ทำแล้วตัวสวย
นะ
ตัวสวยมากเลยถ้า
โอ้นี่ขนาดหัวยังขนาดนี้นะครับนี่ครับ สวัสดีครับใน เอฟ ซี บอกสวัสดีใน นี่ นี่เราทำกันมาตั้งแต่เช้านะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นขั้นตอนการผลิต สวัสดีครับคุณ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ แปดล้านท่านนะครับ ดูสดๆตอนนี้ครับแปดล้านท่านสวัสดีนะครับ
แปดแปดล้านนะ
คุณชลิตเกิดศักดิ์แล้วก็ คุณสวัสดิ์จุมจีนอกแล้วก็ พี่วินัยการช่างนะครับ เอฟซีตัวยง กาแฟหมดยังพี่กาแฟหมดยัง <laughs> โอ้นี่อันนี้ย่างสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับย่างสุกแล้ว
อืมนี่ครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าปลาเก๋าที่ว่ายังไม่ได้ทำนะ
ในถังอยู่ในถัง
อันนี้นี่ยังเหลืออีกตัวนะครับ
นี่ครับ
อันนี้สดสดจาก ทะเลนะครับ
ตัวสองโลกว่า
นี่ครับ โอ้ พี่น้องอย่าเพิ่งงงกับ กล้องครับโอ้นี่ครับ ทั้งหมดวันนี้เรานำปลาเก๋ามาสามตัวนะครับ กินกันสามคนเนี่ยนะครับไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับ <laughs> ครับ อืม อันนี้ก็เตรียมย่าง หอยแมลงภู่
ย่างหอยแล้วก็ต่อไปย่างหมึก
หมึกนี้ต้องหมักไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อ
อร่อยอยู่แล้วสดสด
อืม อันนี้ประเภทที่ว่าสดแบบลงจากเรือมาเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นชาวประมงนะฮะ ไม่มีโดนน้ำจืดนะครับ นี่ เจ๊อ้อนเจ๊อ้อนมาแล้วครับ วันนี้ เจ๊อ้อน เกลือน้ำลายแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ ไปทำงานมาเสร็จไปเอาของมาเรียบร้อยก็มาทำเมนู ซีฟู้ด กันที่บ้านพี่ธนินบ้านกกแคนะครับเจ๊อ้อน อืม
วางเลยก็ได้วางไปเลยเนี่ย
สวัสดีครับผม คุณ จุมพลเจริญมิตรสวัสดีครับเจ๊ พี่สาวแสนสวยมาแล้วมาแล้ว เพิ่งตื่นแล้วครับ <laughs> เมนูเที่ยงวันนี้ครับหลายอย่างครับหลาย ทั้งผัดทั้งนึ่งทั้งทอด
ต้ม
ทั้งต้มทั้ง
ย่าง
ย่างนะครับอันนี้คือเป็น
ครบสูตร
เอ่อ อันนี้คือเจ้าของบ้านนะครับ อืม เจ้าของบ้านว่าไงครับเจ้าของบ้านเดินหลบกล้องอย่างเดียวครับตอนนี้คือ
ของว่านบัด
เจ้าของบ้านหลบกล้องนะคะ
ข้าวสวยก็
เจ้าของบ้านอายกล้องค่ะ นี่ครับ แม่ครัวหัวปลา เออ
กินได้แล้ว
หน้าหวานสวยเชียววันนี้ อารมณ์ดีเชียว
เนี่ยต้องถ่าย
เออ
กลับ
อันนี้ก็คือแม่ครัวพ่อครัวอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ครับล้างถ้วยล้างชามตั้งแต่ตีห้าครับเพราะว่าเรากินไว้สามเดือนแล้วครับค่อยล้าง <laughs> เออ
เนี่ยปูบัวไม่กินข้าว
ว่าจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเช้าพอดีโทรศัพท์มีปัญหาครับ
ไหว้เลยไหม จะไหว้เลยไหม
ลองเข้าไปดูไลฟ์ไม่ได้ครับ
ไม่ก็จะไหว้ไหว้เลยไหม
แล้ววันนี้เราก็จะมีโอ้โหมีส้มตำด้วยเหรอ โอ้ยซื้อไปเหมาพริกมาเป็นสวนเลยเลยเนี่ย นี่ครับพี่น้องผัก รวมสารพัดผักณที่ตรงนี้นะครับ
นาลีขอถุงหน่อย
อ่า
เก็บหัวปลาเข้าตู้ เดี๋ยวไว้ต้มมื้อคืน
อ่า พี่น้องอาจจะงงมีงานอะไรนะครับไม่มีเราไม่มีงานนะครับเพราะว่าเราต้องทำกิน
เอาไว้ต้มเผือก
<laughs> ไม่มีงานอะไรนะครับคือ
ย่างไปพวกหอย
งานทำกินกันเองนะครับ อ่า เอาเอาหัวไปทิ้งเหรอ
ไม่
เปล่า
เอา
ทิ้ง
เก็บ
ไป
เอา
ไปทิ้งในตู้
เก็บไว้ทำเมนูอื่นครับ
อ๋อ
ทำไว้หัวปลา
อ๋อนึก
ตู้แช่
หัวปลาต้มเผือกอาหาร
นึก นึกนึกว่าเอาหัวไปทิ้ง
ไหนผงแซ่บใครจะเอาไปทิ้งเนาะ
อ๋อ
ไม่ทิ้งครับเราไปทำ
หอย
พี่น้อง
หอยย่างหมดไหม
ไม่ต้องตารายนะครับเพราะว่าผมเดินกลับไปกลับมาต้องหมุนกล้องกลับไปกลับมา อืม อันนี้คือบรรยากาศจะวุ่นๆนะครับ ทำกันแล้วก็มีกันแค่นี้แหละครับมีอยู่สี่ห้าคนนะครับปลาเก๋าสามตัว สงสัยต้อง กินตั้งแต่สตาร์ทเที่ยงจนถึงค่ำ อืม
กินข้าวกินน้ำกันก่อน
อันนี้หอย หอยหอยหอยย่างเท่านี้ก่อนมั้ง
ไม่ได้เปิดดูเลยนะว่ามันมาเป็นพวงอย่างนั้นนะ
เนี่ยหมึกหมึกกำลังจะ
อ๋อเอา
เริ่มจะเข้าเตาอีกแล้ว
เออนี่นี่จะย่างหมึกใช่ไหม
ครับเดี๋ยวย่างหอยหมดก่อน
ไม่หอยหอยเอาย่างเท่านี้ก่อนมั้ง
เดี๋ยว
อ๋อเหลือ
เอาย่าง
เหรอทำไมไม่ย่างหมดล่ะ
ฮะ ไม่มันจะไม่ร้อนไง
เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆก็ได้เอาเอาหมึกขึ้นก่อน
เออ ใช่ มันต้อง เราเตาเรามีอยู่เราก็ อย่าไปย่างทีเดียวหมดมันไม่ร้อน
อะไรผ่านเหลือกระสอบนึงเนี่ย
เอ่อถ่านไม้แต้นะครับถ่านไม้แต้ครับ เอามาจากขอนแก่นครับถ่าน
เอ้ยขันไม่แซ่
ไม้แต้ค่ะไม้แต้
โอ้ฟังฟังไม่ค่อยแตกสาร
รู้จักรู้จัก อะรู้จักไม้แต้ไหมคะ
ไม่แต้ไหม
ฟังไม่ค่อยแตกสารเนาะ
ไม่แต้ไม่จิก
จะวุ่นวายนิดนึงนะครับพี่น้องเพราะว่า
ไม่หัง
<laughs> นานๆเราจะได้พบปะ เข้าครัวกันนะครับ เมนูส้มตำนี่น่าจะเป็นฝีมือผมนะพี่น้อง ฝีมือบอสธานินนะครับวันนี้จะโชว์ฝีมือ อย่างเดียวครับที่ทำได้คือส้มตำค่ะส้มตำ นอกนั้นเนี่ยไม่ถนัดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวอีโซ่ฝีมือพี่น้องตำบักกุ้ง ตำส้มตำหมึกสดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคุณ
กินน้ำเหลือไหม อ้าวทิ้งไปแล้วล้างแล้วด้วย
แพตตี้คุณ พี่ศรีนวลคุณ พี่ มังกรแก้วมนสวัสดีคุณวินชาวสวัสดีครับพี่ยังก็ พี่วรภากิติ
ที่อื่น
พี่อึ่ง <laughs> มามามาพี่อึ่งมามาทุกท่านครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมา เอ่อรับประทานอาหารเที่ยงนะครับด้วยกัน พอดี เมื่อคืนพี่น้องไม่ได้ ไลฟ์สดไม่ได้ทำอะไรผมก็เลย โทรศัพท์ผมไลฟ์ไม่ได้ผมก็ไปลงเรือกับชาวชาวประมงที่หาดบอนนะครับเขาก็เลย แบ่งปลาหมึกแบ่งปลาเก๋า ทั้งอะไรมาให้นะครับ
ลงเรือ
<laughs> ลงเรือครับ
จับหมึกจับกุ้ง
จะว่าจะทำคลิปไลฟ์สดซะหน่อยแต่โทรศัพท์มีปัญหา เพิ่งกู้สถานการณ์ได้วันนี้นะครับ <laughs> มาแล้วกลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับเอานี่เขาไม่เขาไม่อะไรนะ
ดูอันแหลมมันโคตรคม
เขาบ้อน
อ่าล้างแล้วดี
มัด
มักเห็นเป็นสีเหลืองสีแดงคือเขาสิ เอาธรรมชาติเลยมันมา
โอ้ไว้ทำ
ธรรมชาติเลย
งง
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้ชมสิบล้านท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เอา พ่อครัวแม่ครัวทางนู้นจะล้างชามตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลยเหรอคะ
มีมาให้ล้างเรื่อยๆเลยค่ะ
เออ <laughs> โอ้นี่คืออีกอย่างหนึ่งคือเมนู มีอาหาร
อ่านว่าง
ถั่วต้มไหมครับถั่วต้มนะครับ
จากไอ้สวนเนี่ย
อ๋อ
ข้างหลังเนี่ยสวนตะมอกเนี่ย
เพิ่ง อ๋อเพิ่งเก็บเมื่อวาน
เก็บมาสดๆถอนมาสดๆเลย
อ่า ถั่วต้มพี่น้องถั่วต้ม เมนูเด็ด หลายๆเมนู ครับ
โอ้ตายแล้ว
อืม
ดูมันปลาดิล้างไงก็ล้างไม่ออก
เออ เดี๋ยวเราพี่น้อง กำลังแกะเม็ดถั่วเข้าปาก <laughs> ขออภัยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็จะวุ่นวายสักนิดนึงนะครับเพราะว่า มันมีหลากหลายเมนูครับไม่รู้จะทำไป หลายเมนูทั้งผัด ตอนนี้เหลือผัดชาใช่ไหมครับพ่อครัว
ผัดแล้วจ้ะ
ฮะ
ผัดแล้วครับ
เอา
ไปดูดิ
ผัดแล้วเหรอผัดแล้วเหรอ
ใส่กระทะใส่กระทะ
ว้าว โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดน่า น่ารับประทานมาก โอ้นี่คือผัดชาเราผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
นู่นจ้ะ
ท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ
ไว้ก่อน
ผัดชามีอะไรบ้างอ่ะมี
มีปูนึ่งกันนะในซึ้ง
อ้าวปูมีเหรอ
นั่นน่ะในซึ้งนะ
ไหน
แหลกในซึ้งเลย
โอ้มามามาเปิดให้หน่อยค่ะ
โอ้ยเนาะ
ค่ะ
อ้าว
โอ้ ปูตัวเบอเริ่มเลย เอาเมนูเราวันนี้จัดเต็ม เพราะว่าเราไปลงเรือประมงมาครับ ปูตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ น้ำจิ้มก็เตรียมพร้อม
วันนี้เอาน้ำจิ้มซีอิ๊วมาแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้
อ้าว
น้ำจิ้มบดก่อน ถ้าเกิดมันเหลือแบบไม่พอกินก็กิน
ครับ อันนี้
ใส่
มาเก็บ
ไหน
เนี่ยก็ใส่ทั้งถุงนี่
มี ทั้งสามชั้นเลยไหมเนี่ย
มันอร่อย
อืมปู
ไม่เท่าไหร่
ครับเต็มเต็มหม้อเต็มซึ้งนะฮะ เอาละพี่น้อง สักครู่หนึ่งก็คือเราทำเมนูเสร็จหลายๆอย่างเราก็จะ ไปนั่งรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับตอนนี้เวลา
ไปไหว้พระสิ
ฮะ อ่ะ
กินแล้ว
เอาเขาจัดไปแล้วเหรอ ฮะ แม่ครัวเขาจัด
เนี่ยจะไหว้ก่อนไหมล่ะ
จัดสำรับแล้วเหรอเอาจัดมาดิ
เนี่ยจัดแล้ว
อ๋อ
จัดเสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ยไปไหว้ดิ
เอา
รอหมึกได้สักชุดหนึ่งสักสองสามตัวก็
อ่าหอยแกะมา
เออนี่เลย ออกมาเลยแต่แล้วปูก็ใส่หมึกสัก
เนี่ยครับคือสถานที่นั่งรับประทานอาหารนะครับเรา
เอาน้ำจิ้มมาด้วยสิครับ
รอเมนูครบทุกทุกอย่างแล้วเราก็จะมาร่วมรับประทานอาหาร
น้ำจิ้มมาน้ำจิ้ม
เที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ ฟ้าท้องฟ้า มีเมฆหมอก ไม่แน่อาจฝนอาจจะตกนะครับพี่น้อง ในจังหวัดชลบุรี เมื่อคืนนี้ก็เป็น บรรยากาศท้องฟ้ามืด มืดครึ้มทั้งวันเพราะ เขาเกิดปรากฏการณ์จันทร์อะไรนะ จันทร์สุริยุปราคานะครับ อ่า นี่คือบรรยากาศ ตอนกลางวันกลางวันนะครับที่บ้านพิธนินบ้านกกแคนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสวนผักเช่นเดิมครับ ไม้ไปไหนครับอยู่กับสวนผักสวนครัวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทั้งสิบล้านท่านเราก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม อันนี้กล้วยพี่น้อง กล้วยหัวปี เอาไปเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่เครือ อันนี้กี่เครือเนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกโอ้อันนี้หกเครือครับพี่น้อง อันนี้ก็หกมาดูเครือนี้ครับเครือนี้น่าจะยาวกว่า นี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดครับพี่น้อง อันนั้นหกอันนี้แปดพี่น้อง จวดเข้าไปครับ ทราบข่าวว่าหวยราววันนี้ไม่ใช่หรือ <laughs> ไม่ได้บอกเลขด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยว พากันซื้อบ่ถือสิว่าผมเด้อพี่น้อง ครับ บรรยากาศแดด อุณหภูมิของแดดก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบห้าองศาครับ ฮ้อนบันไดกันยางมากครับผมพี่น้อง อย่าง <laughs> เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้ชม บรรยากาศบริเวณรอบๆ เออ ถ่ายให้ดูครับไม่มีใครครับพี่น้องมีแต่ ทีมงานแล้วก็มีพี่มีน้องนะครับใครอยากรับประทานอาหาร ทะเลสดๆจาก หาดบอนพินิจนำทางนะครับสวัสดีครับคุณยุพินปิ่นมั่งสวัสดีครับคุณกิรดาสวัสดีครับคุณ แม่สายฝนสวัสดีครับทุกท่าน เอาละครับพี่น้อง โอ้อันนี้อะไรอ่ะ เอาเมนูฝั่งนี้ก็มีอีกอ่ะ ว้าวอันนี้คือปลาอินทรีพี่น้องเห็นบ่ครับ ปลาอินทรี เนี่ยครับเดี๋ยวรอแดดแรงๆเราจะทอดปลาอินทรีด้วยเหรอ หิวหิวเอ้ย เมนูหลายอย่างขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย อ๋อหิวหิวมามามาหัวหน้า
เขาต้มน้ำมันเดี๋ยวมาทำอะไรนะ
อันนี้คือเป็นสำรับจะไหว้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับลำโพภัยพ่อปู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการไหว้ก่อนแล้วก็ เราถึงจะรับประทานนะครับอ่า ครับพี่น้อง
ของทะเลที่สุกแล้วเรียกนกดีดี
อ่า เอา สุรากับเบียร์ในตู้ไปไหว้ปู่ด้วยนะครับ
ทั้งสุราทั้งเบียร์เลยใช่ไหม
แล้วก็น้ำเปล่าเออเดี๋ยวเรา จะร่ำราฮะ
แดงไม่มีเหรอ ไม่แดงไม่มีเหรอ
น้ำโค้กน้ำอะไรอยู่ในตู้
ตู้เลย
โคกอยู่ในตู้
ผมมีอยู่ใช่ไหม
เอ่อจัดเข้าไปเลยครับวางเดี๋ยว ไลฟ์สักสองนาทีให้พี่น้อง ที่เข้ามาทีหลังนะพี่น้อง มามาพี่น้อง พี่น้องมาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังในในคลิปไลฟ์สดได้นะ
ใครจะกินข้าวเข้ามาล้างจานก่อนนะครับ
อะไรนะลุงบุ๊ท
ครับว่าเราทำเมนูอะไรมั่งนะครับ
ใครมาแล้วจะกินข้าวรบกวนล้างจานก่อนนะครับ เหลือไหม
ยังเต็มตู้อยู่นะครับเพราะว่า
ไหนอะ
เมนูเราทำไปทีอย่างละน้อยละน้อยอ่ะ
แล้วเหล้าอ่ะแล้วรีบไปเอาเหล้า เหล้ากับเบียร์
อ่าโอ้ยอันนี้เริ่มเหลืองแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องเสียบไหมดิ
บ่
นะ
บ่ต้องเสียบครับ
อ๋อ
ย่างแบบนี้เลย
อืม
ย่างกินย่างกินบ่ได้นั่นบ่ได้ซีเรียส
ครับอืม
ย่างขายก็เสียบงามๆอันนี้เขาบ่ได้มักแบบย่างแบบธรรมชาติเลยครับ
<laughs> โอ้แบบ
อ่า
แบบว่า อือหือ
แต่ว่าน้ำน้ำจิ้มแล้วรสเด็ดอยู่แล้ว
หนวด ก็อย่างของหมึกหมึก
หมึกสาย
หมึกหมึกสาย แล้วก็หมึกไอ้นี้เราก็มีเราทำไว้เรียบร้อยรอแต่
หมึกกล้วยก็มี
รอรับประทานอย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน คุณพิยวัน นะครับ เอาละพี่น้องเดี๋ยวผมจะไป จัดสำรับไหว้ พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถึงเวลาอันสมควรสมควรพี่น้องพอได้ หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ กับ ก็สำหรับไรนี่พี่น้องผู้ใด กำลังสิหา หาอะไรรับประทานนะพี่น้อง
มาต้มมึงวะ
มามาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ บ้านพี่ธนิน
ไม่ได้แต่มันถึงไม่กินสักทีวะ
พี่ธนินบ้านกกแคเด้อพี่น้องเด้อ มารับประทานอาหารกลางวันด้วยกันนะพี่น้อง ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะครับที่เรายังทำไม่เสร็จ พ่อใหญ่ที่นั่งย่างหมึกหนาคือ จังเคยเห็น
มันไปละ
พี่ยวัน โอ้ไอ้นั่นบ่
ไป
ไอ้พี่สาว พี่ยวัน <laughs> ครับ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับอาหารเพิ่นสิเซาฮ้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะจืดชืดเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับไรนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม ในช่องพี่ธนินบ้านกกแคแล้วก็พี่น้องก็ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจักหน่อยเนี่ย
กูก็เห็นเขาไม่ขาดสักทีนะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ อาชีพหลักของผมคือรับเหมาก่อสร้างนะครับพี่น้อง แล้วก็อาชีพรองอาชีพเสริมนะครับคือขายกาแฟ กาแฟชื่อว่ากาแฟเสดิร์ดนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบห้าซองสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วอีแก้วหมดไปไหนหมดแล้ว
ฝากไว้ได้ครับโปรมาแรงที่สุดตอนนี้มาใหม่ กำลังแรงฮอตฮิตติดตลาดนะครับสี่แถมหนึ่งนะครับพี่น้องสี่กล่องแถมหนึ่งครับ แล้วก็โปรเก่าเสื้อตอนนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับพี่น้อง สามกล่องในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมเสื้อ เอฟ ซี สาวน้อยหนึ่งตัวหรือว่าแก้วตอนนี้ของกับผมเหลืออยู่ประมาณห้าชุดเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้จะหมดแล้วโอ้ใกล้จะหมดแล้วพี่เครือพี่เครือ อ๋อพี่เครือสั่นมา
ใส่หลอดอันนี้ใส่แก้ว
พี่เครือ
ใส่หลอดไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย
เออ
เรียกว่า
ครับเออ
ไอ้ไอ้เครือบ่เครือ
ผมไม่ค่อยหูจักเพิ่นมาเลยหรอกครับเพราะว่าผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่ <laughs> ครับอ๋อ
รุ่นเฮาแหละ โมโมกันโมกัน
เตี้ยเตี้ยเออ
ไอ้เอิงไอ้เครือบ่
อ๋อครับครับเอาพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ครับ โอ้ยเบาเรื่องกาแฟท่านจบอยู่ โอ้ยถอดแว่นก่อน นักมวยเก่าแม่นบ่คนย่างหมึกเอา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 ให้เว้ากันสวัสดีครับท่านบ่ท่านเอาบ่ท่านจบดอกเอาจักสองนาทีนักมวยเก่าแม่นบ่ซั่นว่า
แมนครับแมน
เออพี่เครือพี่เครือ สวัสดีครับเลขาคิมท่านเลขาคิมหายไปไหนมาเขาจะปิดไลฟ์แล้วคุณ <laughs> ไลฟ์ได้สิบกว่านาทีแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอา
แก้วพอเบียร์กับ
อ่ะ เบิ้ล
ทำไม
เออ
ยกของไปค่ะ
มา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 
ไม่แล้วตั้งตรงไหนนะลี
ตาแซ่บแซ่จ้า
โต๊ะนั่นแหละโต๊ะเล็ก
อร่อยอร่อยครับไม่ขามีหลายอย่างนะ มีปลาเก๋า ต้มยำปลาเก๋าปลาเก๋าลวกจิ้ม ยุ่งยากจ้าชีวิตนี่ เอาเอาเอาแซ่บแซ่บเด้อสันว่าพี่เครือว่า
เอ่อ
เออ รุ่นเดียวกันดิ
รุ่นเดียวกัน
ก็ซื้อเสา น้ำเพิ่นดิโอ้ยมาเป็นผู้ใด สวัสดีครับพี่เครือโอ้โห เอฟ ซี ตัวยงเราก็พลาดไปได้ไงโอ้ย อืม ซื้อเสาน้ำเพิ่นอยู่ ครับเป็นบ่ฮู้จักกันเพราะว่าโอ้สวัสดีครับพี่น้อง เออ เอา สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน ที่เขามาติดตามรับชม ผู้เขามาเบิ่งแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดแนวกินผู้เขามาใหม่ก็ก็เลยผมก็เลย หยุดบ่ทันได้พี่น้อง เออ นี่บรรยากาศเอ้า คุณหญิงเวิร์นทำอะไรเหรอ
ตัดมะละกอ
อ๋อเรามีมะละกอด้วยนะครับวันนี้มะละกอโอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องแนวอยู่แนวกิน อ่าสวัสดีครับผม พี่เอนะครับสวัสดีครับคุณธัญญาสวัสดีครับแม่ป่านเข็มกมลชัยใจเออ เมื่อนี้ก็ไปทำงานอยู่นะพี่น้องระหว่างเฝ้ากลับมาครับเพราะว่า
ตรงเนี้ย ตรงไหนเนี่ย
ได้ได้ปลาหมึกมาตั้งเมื่อคืนนี่พี่น้องทั้งปลาหมึก
ย่าน
ปลาหมึกปลาเก๋า
ย่านเมาวัน
หอยแมงภู่ เอ่อแล้วก็ปลาอินทรีพี่น้องได้มาหลายอย่าง
ปลาเก๋าไปซี่
เราบิ๊กซี
เอ่อ
ปลาหมึกหอย
กับ อ่ากับอืมเอาพี่น้อง
อ๋
แล้วก็แล้วก็ปู
อบิ๊กซีใหญ่นะอ๋อ
โอ้สุกแล้วปลาหมึกอ่ะ
โอ้หอมห่วยๆเลยเนาะ
นั่น
เออ มามามาพี่น้อง
อยู่เดินไปไหนนะลี
เออ
อยู่เดินไปไหน
มามวนโอ้ยมามวนมามวนบ่วะ มากินน้ำกัน <laughs> ครับเอาพี่น้องเขาเอ่อถึงว่าไล่นี่ก็เอาละครับพี่น้อง
สีฟ้าหน้าห้องน้ำ
กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีเด้อพี่น้องสายเข่ารัวๆรัวๆเลย ครับนี่ไงกินได้ไง ครับพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับผู้ดีมีสายเข่าพี่น้อง
ทีนี้หาแก้วนั้นเจอยังแก้วชิคอะ
บายบายพ้อกันไหมเด้อพี่น้องพ้อกัน
โอ้เอามาตั้งแต่หึ
ที่โบเคยเอาไปแล้วนะลีบอกว่าหาไม่เจออะ
ไหม
อ๋ออยู่ในนู้น